สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกล่าน่ารักนะคะ ใครเอ่ยทุกคน นอนเองแรงเหมือนตรงนี้เนี่ย ดูมัน นอนไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าให้ดูหน้า มันชัดเจนนะคะว่า ความ เป็นยังไง นะ นะ ส่วนนู่นนะคะนี่ เฮ้ยอดใจไม่ไหวแล้วทุกคน อดใจไม่ไหว
ทุกคนวันนี้อากาศร้อนนะคะ แมวยังนอนร้อนเลยนะคะนั้นมาลีนะคะ ร้อนค่ะ
เฮ้ยหมอนเขี้ยว
น้องน้ำหนึ่งไปแกล้งแกล้งแกล้งมาลีแล้วนะคะ
มันเขี้ยว
เขามองมองนะคะ
ให้ตื่นไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
ร้อนค่ะเขานอนแปลกค่ะท่าแปลกค่ะ
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ไม่ไป ไม่เอา นอนเดี๋ยว สำหรับวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้เนอะก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวรีวิวชิวๆแล้วก็ เป็นถังน้ำจิ๋วนะคะที่กดน้ำจิ๋วเนอะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย